ก็สามารถตอบได้เลยทันทีว่ากินที่ไหนดูอะไรบ้างตลอด 7 วันเต็มๆ
แล้วคนนี้เขาตัวจริง
ใช่ ใช่แต่ที่สุดท้ายนะครับอมรินทร์ทีวีจัดเองนะครับ
มาเถอะ
บิน 22 กุมภาพันธ์นี้กับ 28 กุมภาพันธ์นี้
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมรีบโทรเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากดูรายละเอียดต่อเดี๋ยวพี่เกียงต่อเนื่องเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวส่งพี่เกียงไปบ้าบอคอกีฬาต่อเลยนะคะใน34ไลฟ์สไตล์แต่ว่าตอนนี้เรามาบำรุงผมกันก่อนและตัวจริงที่มาบอกได้เลยว่าคนนี้เนี่ยเหมือนมีผมทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดรวมกันมาทั้งบรรพบุรุษเลยเชิญค่ะ
สวัสดีด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ปีใหม่กันแล้วนะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะมีอะไรใหม่ๆกันบ้างวันนี้เราจะมีผมใหม่กันใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณนภัสค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีนะครับพี่พึ่ง
โอ้โห ผมใหม่ผมหนาแล้วผมจริงด้วย คุณนภัสค่ะถามคุณนภัสอย่างหนึ่งด้วยความที่ว่าไม่ค่อยคุยกับผู้ชายหล่อ
ใช่
ถามนภัสอย่างหนึ่งหล่อๆแบบเนี้ยเวลาเจอผู้หญิงเดินมามองอะไรเขาก่อนคะ
จริงๆก็มองรวมๆนะแต่ว่าถ้าเกิดบางคนถ้าเกิดเดินมาแล้วสิ่งที่เราโฟกัสคืออาจจะผมน้อยอย่างเงี้ย
อ่ะ ใช่ไหม
เราก็อาจจะนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยครับ
ถ้าแบบหน้าสวยหุ่นดีแต่มองผมหูผมบางเลย อันนี้ไม่ดี ใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ล่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าอยู่หน้าจอนะอยากให้ฟังพึ่งวันนี้เลยก่อนอื่นเลย สวัสดีปีใหม่นะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก่อนเลยนะคะ ปีมะเสงแบบนี้มีอะไรใหม่ ๆ หรือยัง และสวัสดีขอบคุณนะคะ ลูกค้าเก่าแล้วก็ขอต้อนรับลูกค้าใหม่ด้วยวันนี้
ครับผม
คือวันนี้อยากจะถามคุณผู้ชมว่าปีใหม่แล้วเนี่ยยังทนอีกเหรอ
เรื่องอะไร
ยังทนผมร่วงผมบางหัวล้านอยู่อีกเหรอถ้าคุณยังเป็นอยู่คุณยังทนอยู่อีกเหรอ แต่ถ้าคุณไม่อยากทนคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ฟังเลย ฟังพึ่งให้จบ วันนี้ฟังจบนะ ผมคุณมาอย่างแน่นอนปีใหม่ผมคุณมาแบบใหม่ๆ
ครับ
ดกๆ อย่างแน่นอนนะคะ คือการแก้ปัญหาคุณผู้ชมค่ะ วันนี้การันตีเลยว่า 7 วันเนี่ยลดผมร่วงใครผมร่วงผมบางนะคะ
โอ้
วันนี้จะเสริมสร้างผมใหม่ให้คุณอย่างแน่นอน
ไวมากเลยนะ
ถูกต้อง 7 วันนะบำรุงผมให้รากผมแข็งแรง เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมการป้องกันเนี่ยมันดีกว่าการแก้ไขอย่างแน่นอนคุณภัสค่ะเพราะแก้ไขเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นอยู่คุณแก้ไขดีกว่านะคะแล้วก็ป้องกันด้วยวันนี้
ถูกต้อง
อยากจะเล่าความทรงจำแย่ๆของพึ่งเลยเนี่ยคือภาพพึ่งคุณภัสผมบางมาก คือพึ่งผมร่วงผมบางหัวล้านเนี่ยเป็นภาพแต่ก่อนตัดภาพมาปัจจุบันคุณผู้ชม โอ้โห ตอนนี้คือผมหนามากคือเดินไปไหนก็มีแต่คนทักรอยแสกตอนนั้นกว้างๆแล้วเทียบกับของจริงรอยแสกคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ไม่มีแล้วสิอ่ะเดี๋ยวสามารถซูมเข้ามาดูได้นะ
ใช่ คือตอนนี้มันชิดมากคุณผู้ชมค่ะรอยแสกเนี่ยมันชิดแล้วมันแน่นแล้วผมมันก็ขึ้นเยอะมากและอยากจะให้ซูมหนึ่งสิ่งลูกผมพึ่งคุณผู้ชม อันนี้เป็นภาพก่อนหน้านี้พึ่งคือพึ่งผมร่วงผมบางจนพึ่งไว้ผมยาวไม่ได้แล้วคุณผู้ชมมันต้องตัดผมสั้น
ก็ดูโทรมนะ
และเนี่ยคือ 30 กว่านะนภัสแต่เนี่ยคือ40
อ๋อ
กว่านะคุณผู้ชมแล้วดูลูกผมของพึ่งนะคุณผู้ชมนภัสค่ะเนี่ยลูกผมพึ่งอ่ะมันขึ้นมาเยอะมากคุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยปิดให้เห็นเลยแล้วเสยขึ้นไปเนี่ยมันก็มีลูกผมลายผมขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
ว้าว รู้เลยว่าเป็นผมใหม่
ใช่แล้วรากผมก็แข็งแรงด้วยคุณผู้ชม วันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเพิ่งมากับตัวนี้เลยค่ะสเปรย์คุณใหม่ของพี่ใหม่สุคนธวาเป็นเจ้าของนะคะไม่ดีจริงพี่ใหม่เนี่ยไม่กล้าเอาชื่อตัวเองมาติดอยู่ตรงนี้นะและสินค้าดีนะคะหรือไม่ดีให้ดูจากผลลัพธ์เจ้าของ บางทีคุณผู้ชมค่ะจะซื้ออะไรโอ้โหเจ้าของยังผมบางอยู่เลยแต่เนี่ยพี่ใหม่สุคนธวาคุณผู้ชมดูรูปผมดกผมดำผมหนามากแล้วพี่ใหม่นะอยากจะเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้พี่ใหม่ไม่ใช่คนผมหนานะ
อ่าฮะ
พี่ใหม่เป็นเหมือนผู้หญิงทุกคนหลายๆคนคือผมร่วงผมบางหัวล้านแล้วดูภาพพี่ใหม่
อันนี้คือภาพ before ใช่ไหม
พี่ใหม่คือผู้หญิงหัวล้านนะพัดขาเนี่ย
จริง
คุณแล้วพี่ใหม่หน้าสวยมากแต่ผมบางมากไม่เอานะคุณผู้ชมอย่าเป็นแบบนี้คุณต้องผมหนาและคลิปพี่ใหม่ล่าสุดนี่เป็นไงลูกผมพี่ใหม่เยอะมากคือมันแย่งกันขึ้นนะพัดขามันแย่งกันขึ้นจากที่แบบเป็นง่ามขึ้นไปนะตอนนี้โอ้โหลูกผมแบบแย่งกันขึ้นแน่นมาก
โอ้โห
แล้วดูพี่ใหม่ปัจจุบัน
ผมดำสลวยมาก
ผมดกผมดำผมหนาผมแข็งแรงกระชากยังไงสระผมแรงไงผมไม่ร่วงและถ้าตอนนี้คุณผู้ชมพยายามแก้ไขปัญหาตัวเองอยู่เฮ้ยฉันผมร่วงผมบางและใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามอยู่นะคุณผู้ชมนะพัดแล้ว7วันมันยังไม่เห็นผลแนะนำให้เคลี้ยงทิ้งนะอย่าไปเสียเวลาชีวิตคุณผู้ชมจะใช้อะไรให้7วัน10วันคือพอแล้วแค่นั้นพอและสารสกัดของสเปรย์คุณใหม่ตัวนี้คุณผู้ชมเป็นเจ้าแรกนะคะที่รวมสารสกัดสีดำ4ชนิดอยู่ในสเปรย์ฉีดนี้นะคะนำเข้าจากเกาหลีด้วยนะคะสเปรย์ตัวนี้และสารสกัดสีดำของเขานะคะมีสีดำด้วยกันคือไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำโสมเกาหลีอัญชันแล้วมีสารสกัดนำเข้าจากเยอรมนียังไม่พอ
ครับ ยังไงบ้างครับ โอ้โห
เรายังมีสารสกัดอื่นๆมากกว่า20ชนิดอยู่ในขวดนี้นะพัดค่ะ
สุดยอดมาก
และสารสกัดสีดำ4ชนิดเนี่ยมันดีมากมันดียังไงรู้ไหมคะคือมันช่วยให้รากผมแข็งแรงคุณผู้ชมช่วยให้ผมหลุดร่วงยากขึ้นและผมเกิดใหม่ไวแล้วก็แข็งแรงคุณผู้ชมเชื่อไหม1ปีเพิ่งตัดผม5รอบ
ครับ โอ้โห
คือนี่เพิ่งตัดไปแล้วนะคุณผู้ชม
คือมันยาวไวมาก
ใช่ก่อนหน้านี้นภัสผมเพิ่งยาวมากเห็นไหมคะวันนี้มาผมสั้นแล้วคุณผู้ชมตัดผมไวว่าผมมันขึ้นไวมากและราคาถูกที่สุดดีที่สุดตอนนี้เนี่ยซื้อตอนนี้ของแท้แน่นอนไม่ใช่ก๊อปปี้นะคุณผู้ชม1แถม2วันนี้นะคะ3ขวด999 บาทปกติ1ขวดนี้ขวดใหญ่คุณผู้ชมเกือบ 2,000 แล้วนะเกือบ 2,000 แล้วนะแล้ววันนี้เป็นโปรโมชั่นต้อนรับปีมะเสงคุณผู้ชมปกติแม่ใหม่มาขายดีมากแต่แม่ใหม่ไม่ได้ขายราคานี้นะแม่ใหม่ขายอีกราคาหนึ่งแต่วันนี้ขออนุญาตเกทับแม่แม่มาแม่เป็นดาราแม่มาแม่เป็นเจ้าของจะไม่ขายดียังไงพึ่งเป็นคนธรรมดาคุณผู้ชมค่ะเกทับเลยวันนี้วันแรกนะคะของปีนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกคุณผู้ชมเฉพาะ100สายแรกเท่านั้นโทรมาทันเพิ่งลดไปเลย111 บาท
โอ้โห
ซึ่งแม่ใหม่สุคนธวาไม่เคยลดให้นะคะที่เห็น999เอาลงเลยค่ะคุณจ่ายแค่888 999คุณไม่ต้องจ่ายนะคุณผู้ชมคุณจ่าย888 โปรโมชั่นนี้เกทับแม่ใหม่โปรโมชั่นนี้ขยี้โปรแม่ใหม่ค่ะถูกกว่าแม่ใหม่สุคนธวาแน่นอน3ชิ้นตรงหน้านะคะจ่ายเพียง
ถูกลงไปอีก
888 บาทเท่านั้น
สุดยอดมาก
แล้วขวดใหญ่นะพัดขาดูขวดขนาดนี้ฉีดเช้าเย็นเช้าเย็นผมมันจะไม่เยอะขึ้นได้ยังไง 021141888 หรือว่า
โอ้เต็มขวดด้วย
LINE แอดคุณใหม่คุณผู้ชมโทรมาจองสิทธิ์ขอโปรโมชั่นนี้บางคนนะคะเงินหมดเดี๋ยวสิ้นเดือนฉันมีเงินโทรมาจองก่อนคุณผู้ชมทักไลน์มาก่อน 021141888 เก็บเงินปลายทางได้นะคะ add ไลน์คุณใหม่มาเลยจองสิทธิ์ก่อนเดี๋ยวโปรมันหมดก่อนนะวิธีการใช้ค่ะคุณขาคุณผู้ชมถ้าตรงไหนบางนะพัดขาคุณฉีดค่ะเฮ้ยตรงนี้ฉันบางเหรอฉันฉีดค่ะโอ้ขอโทษลูกผมโดเดมากเลยค่ะฉีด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 บอกแล้วลูกผมมันจะเยอะขึ้นมากคุณผู้ชมและกล้าท้าให้ลองเลยนะว่าหอมสุดแล้วก็ใหญ่สุดในท้องตลาด100 ml ฉีดเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอย่าลืมนะคุณผู้ชมค่ะบางคนมีปัญหาสะสมมานานมากผมร่วงผมบางหัวล้านใช้เลยค่ะใช้ต่อเนื่องใช้ตอนนี้ใช้ทุกวันแก้ปัญหาได้แน่นอน
ครับ สายหมดแล้วขอเพิ่มหน่อยได้ไหมไหนๆก็มาแล้วต้นปีแบบนี้
สายหมด เอางี้ นภัสค่ะปีนี้ 2,568 เพิ่งขอให้68
อ่าฮะ
สายได้ไหม
อ่ะได้
68 สายคุณผู้ชมค่ะ
สุดท้ายนะ
สุดท้ายนะ9 เดือนจ่ายไม่ถึงพันเฉลี่ยวันละ3 บาทเช้าบาทกว่าก่อนนอนบาทกว่าคุณจะไม่ยอมลงทุนได้ยังไงผมเกิดขึ้นใหม่แบบนี้ 021141888 หรือว่า LINE แอดคุณใหม่และหนึ่งสิ่งขอขอบคุณพี่น้องชาวมุสลิมมากคือพี่น้องชาวมุสลิมตอนนี้สเปรย์คุณใหม่เข้าไปครองใจแล้วนะเพราะด้วยความว่าเขาโพกผ้าใช่ไหมคะเหงื่อออกมีกลิ่นอับแล้วผมร่วงนะคะฉีดสเปรย์คุณใหม่ผมหอมแล้วผมขึ้นด้วย
ครับ กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ที่ลองฉีดอะหอมมาก
ใช่มันหอมมากและใช้ดีเห็นผลก็ใช้ดีมีการบอกต่อคุณผู้ชมเนี่ยคือรีวิวของผู้ใช้จริงที่ส่งมาขอบคุณและรีวิวเด่นๆเลยที่เราเอาหยิบออกมาแหละคุณผู้ชมคุณจักรพันธ์นี่ค่ะหัวล้านหัวบางไข่ดาวเป็นผู้ชายอายุ60กว่าคุณผู้ชมนี่ผมจริงๆปัจจุบันดูสิโอ้โหเราทำให้คนไทยมีผมได้คุณผู้ชมค่ะแต่ต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะ
ครับ
021141888 LINE แอดคุณใหม่คุณต้องมีวินัยในการใช้นะคุณผู้ชมและย้ำผลลัพธ์เลยว่าสเปรย์คุณใหม่ขวดนี้นะคุณผู้ชมค่ะลดผมร่วงเร่งผมยาวแก้ผมบางช่วยผมเสียแล้วก็ยังเพิ่มผมหนาขึ้นไปอีกแล้วการันตีเลยว่าสเปรย์คุณใหม่ขวดนี้นะคะจบทุกปัญหาผมเมื่อคุณใช้สเปรย์คุณใหม่นะคะและอะไรไม่ดีเนี่ยพี่ใหม่ไม่ทำนะคะอะไรไม่เห็นผลนะคะพี่ใหม่ไม่ขายอย่างแน่นอนและมั่นใจได้เลยนะคุณผู้ชมค่ะว่าคุณใช้หมดเซตนี้ 3 ขวดกล้าพูดได้เลยว่าแล้วคุณจะรักผมค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับตอนนี้เหลือแค่สายน้อยมากรีบโทรเข้ามา
ใช่ 68 สายแล้วคุณผู้ชม 021141888 หรือว่า LINE แอดคุณใหม่กดให้ทันนะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณนะคะณภัทรค่ะขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับ
โอ้โห สุดยอด นี่ขนาดว่าตัดผมแล้วนะจำได้ว่ามาก่อนหน้านี้คือยาวมากๆ
อืม
ผมเยอะจริงๆ ไอดอลเลยค่ะ
ครับเอาวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว